ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดใจให้ลูกทีมเสี่ยงในการเล่นมากขึ้นก่อนรัวยิงครึ่งหลังเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นขาดลอยลิเวอร์พูลยังไม่สามารถเจาะประตูเลเวอร์คูเซ่นได้ในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังสามารถยิงได้ถึงสี่ประตูจากแฮตทริกของหลุยส์ ดิอาซและอีกลูกของโคดี้กัคโปทำให้เก็บชัยชนะขาดลอย สี่ต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสล็อตที่พาทีมชนะสี่นัดรวดในแชมเปี้ยนลีกปีนี้พร้อมนำจ่าฝูงกล่าวหลังเกมว่าเราเสี่ยงมากขึ้นพวกเขาอัดกองกลางมาหลายคนและเราต้องปรับตัวตอนพักครึ่งและเสี่ยงในการเล่นตัวต่อตัวทั่วสนามเรามีโอกาสดีกว่าครึ่งแรกและพวกเขาไม่ได้สร้างความอันตรายในการทำประตูใดๆเรากำลังทำงานกันหนักเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันเลเวอร์คูเซ่นมีแผนการเล่นที่ดีมากๆแต่ไม่ได้อันตรายจนถึงจบเกมเรา control เกมได้และจบด้วยการยิงสี่ประตูหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งลิเวอร์พูลสุดปลื้มยิงแฮตทริกแรกให้กับทีมได้สำเร็จในเกมถล่มเลเวอร์เซ่นราบคาบ สี่ต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ผมมีความสุขมากๆและดีใจที่ยิงแฮตทริกแรกกับลิเวอร์พูลได้สำเร็จและเป็นแฮตทริกแรกในอาชีพของผมด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษจริงๆที่ผมจะจดจำไปตลอดชีวิตผมต้องพยายามทำแบบนี้ต่อไปเพื่อให้ได้ชัยชนะมากขึ้นและแน่นอนว่าทีมก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน เลเวอร์คูเซ่นเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างที่เรารู้กันประตูแรกทำให้เกมเปิดเล็กน้อยและเราก็สามารถเล่นในเกมตัวเองได้เรามีครึ่งหลังที่สุดยอดดิอาซกล่าวทางนี้ดิอาซเป็นนักเตะโคลอมเบียคนที่สองที่ยิงแฮตทริกได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อจากฟาอุสติโน อัสปริยาที่เคยยิงให้นิวคาสเซิลในเกมพบบาร์เซโลนาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แอล เอฟ ซี Data รายงานสถิติหลุยส์ ดิอาซปะทะเลเวอร์คูเซ่น เก้าสิบ นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล สามสิบห้า ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง หก ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ ยี่สิบสามต่อยี่สิบหก ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะทางวิ่งในสนาม สิบสองจุดสอง กิโลเมตร สร้างโอกาส หนึ่ง ครั้ง ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง สอง ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ สามต่อสาม ครั้ง โอกาสยิง สี่ ครั้ง สาม ประตู คว้ารางวัล Man of the Match ไปครอง ครึ่งแรกอาจจะยังงงๆ เพราะเพิ่งจะเคยเล่นเป็นหน้าเป้า จึงอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวทั้ง สี่สิบห้า นาทีแรก แต่พอเริ่มต้นครึ่งหลังเท่านั้นแหละ กลายเป็นคนละคนไปเลยทีเดียว ความเข้าใจในการเล่นตำแหน่งนี้ปรับตัวได้รวดเร็ว แถมยังมีความเฉียบคมจริงๆ ในการยิงประตูตั้งแต่ประตูแรกจนประตูที่สามของเขาจากนี้ดิอาซน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของอาร์เนอร์แน่ๆในตำแหน่งกองหน้าเบอร์เก้า เอาจริงๆ ถ้าดูในครึ่งหลังดิอาซมีครบทุกอย่างเลย ทั้งสปีดบอลเทคนิคไปกับลูกบอล การเข้าใจเกมอ่านตำแหน่งการยืนของแนวรับได้ดี และที่สำคัญความเฉียบคมถือว่าดีมากจริงๆสำหรับเกมนี้ จากนี้เชื่อว่าหลุยส์ ดิอาซน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของอาร์เนอร์ต่อไปในตำแหน่งเบอร์เก้าอย่างแน่นอน เพราะหลังจบเกมนี้เขาอธิบายได้เห็นภาพเลยว่าทำไมต้องเป็นดิอาซในเกมนี้ที่จะเล่นเป็นเบอร์เก้า ยอมเลยคุณชายซูฮกหงแกร่งทุกด้าน ชาบี อลอนโซออกโรงยกย่องลิเวอร์พูลว่าเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบหลังพาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกพ่าย สี่ต่อศูนย์ อลอนโซกลับมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งหลังจากเคยเล่นให้ลิเวอร์พูลระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพันเก้า อย่างไรก็ตามเลเวอร์คูเซ่นของเขาไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของหงส์แดงได้ผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาเก่งทั้งเกมรับ ทำประตูได้ มีพลังในกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่ง รักษาคลีนชีทและทำประตูได้ แม้จะมีโอกาสไม่มากนัก อลอนโซกล่าว นั่นคือจุดเด่นของแชมเปี้ยนลีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบต่อไป พวกเขามีพลังนี้ แต่ยังเร็วเกินไปที่จะบอก ทีมมีสมดุลที่ดี โค้ชกำลังทำผลงานได้ดีมากจนถึงตอนนี้ แต่เราก็ยังอยู่ในเดือนพฤศจิกายน อลอนโซได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลลิเวอร์พูล แต่เขายอมรับว่าความพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้เป็นค่ำคืนที่ยากลำบาก ผมมีความรู้สึกขมขื่นกับเกมนี้ซึ่งหมายความว่าผมไม่สามารถเพลิดเพลินไปกับการต้อนรับได้มากนัก แต่ผมซาบซึ้งใจจริงๆ และรู้สึกขอบคุณที่แม้จะผ่านมาหลายปีแล้วที่ผมอยู่ที่นี่ และมีความผูกพันกับสโมสรแห่งนี้ มันเป็นเรื่องดี แต่คงจะดีกว่านี้หากได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ กุนซือชาวสเปนิชกล่าวเสริมอเมซอนรายงานว่าอาร์เนอร์อธิบายถึงเหตุผลสำคัญว่าทำไมเกมกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเขาถึงต้องใช้งานหลุยส์ ดิอาซในตำแหน่งกองหน้าของทีมลิเวอร์พูล โจนาธานทาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ใครๆก็รู้จักและเคารพนับถือเขามาก หากเล่นด้วยกองหน้าเบอร์เก้าแบบที่ผ่านๆมาทาจะจัดการและรับมือกับแบบนั้นได้อยู่หมัดเลยดังนั้นเราจึงต้องลองปรับเปลี่ยนดูและเราตัดสินใจที่จะให้หลุยส์ ดิอาซนั้นถอยลงมาในแดนกลางหรือวิ่งไปด้านหลังแนวรับดูดีกว่านั่นคือเหตุผลที่เราให้ลูโชเล่นในตำแหน่งเบอร์เก้านี้แทนที่จะใช้ตัวเป้าอย่างดาร์วิน นูนเญซแบบที่ผ่านมาซึ่งหลังจบเกมดิอาซเองก็ถูกถามถึงบทบาทใหม่ที่เขาได้รับในเกมนี้และถูกตั้งคำถามว่าถ้าให้เล่นอีกเขาจะทำมันไหมแน่นอนผมจะทำมันไม่ว่าโค้ชจะร้องขออะไรผมจะนำไปปฏิบัติและทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยทีมนี้ให้ได้มากที่สุดและนั่นคือหน้าที่ของผมซึ่งเป็นนักเตะของสโมสรแห่งนี้ แชมเปี้ยนลีกแมตช์สี่น่าดูหลายคู่มาดริดมิลานสปอร์ติ้งแมนซิตี้ผมปักหลักคู่ลิเวอร์พูลและเลเวอร์ ขอขอบคุณบทความจาก Jackie นี่คือเกมที่ชิงเหลี่ยมทางแท็กติกแท้จริง หนึ่ง แผน สี่ สาม สาม เจอ สาม ห้า สอง อาร์เนอร์จัดตัวรุกน่าสนใจกับบทบาทหน้าปลอม เป็นดิอาซรับไปขนาบด้วยกัคโปที่ฟอร์มดีต่อเนื่องและโมส่วนมิดฟิลด์โจนเบอร์สิบแมกกากราเฟนแบกหลังซิมิคัสตัวจริงส่วนอลอนโซจัดกลางแน่นๆสามบวกวิงแบ็กสองอันดิสำรองกาเซียชาก้าปาลาซิออสฟิมปงและกรีมาโดเวียดหน้าตามกับโบนิเฟส สอง ครึ่งแรกสูสีเกมอึดอัดทีมอลอนโซเพรสหนักทั้งแดนบนและแดนสองทำให้เด็กหงออกบอลยากพื้นที่ไม่มีให้เล่นมากขณะที่เลเวอร์เองก็ไม่ได้กดดันเกมรุกมากนักเพราะเกมรับลิเวอร์พูลยังไม่พลาดให้ทั้งสองฝั่งทำได้แค่หยุดการรุกและการครองบอลของอีกฝั่งได้การเสียบอลเกิดขึ้นบ่อยๆแดนกลางโอกาสยิงมีน้อยจึงศูนย์ต่อศูนย์ สอง หงคุมเกมอยู่หมัด อย่างว่าเลเวอร์คง press ได้ไม่ตลอด พอ drop มาแดนสองหงจึงคุมเกมได้หมด ไม่ต้องอึดอัดกับการโดน press ถึงตัว เป็นเกมของลิเวอร์พูลมากขึ้นจนได้ประตูนำ สาม โจนจ่ายระดับเทพและยิงเร็ว นาที หกสิบเอ็ด จังหวะเล่นบอลหน้าลายรับโจนจ่ายทะลุช่องดิอาซเดี่ยวๆชิปข้ามตัวราเดกี้ นาที หกสิบสาม ได้ลูกสองเร็วจังหวะขึ้นบอลด้านซาลาแกครอสด้วยขวาลึกเสาสองกัคโปโขกเต็มกระบาลเช็ค วี เอ อาร์ แป๊บก่อนได้ประตู สองต่อศูนย์ ส่วนลูก สาม นาที แปดสิบสาม เป็นซาลาครอสลึกเสาสองดิอาซจับบอลลงได้ยิงเข้าท่ามกลางนักเตะเลเวอร์ สามต่อศูนย์ พอนำเลยมีหลุดโฟกัสเลเวอร์มีโอกาสยิงจอจอเคลเลเฮอร์เซฟได้ สอง จังหวะ สี่ ดิอาซแฮตทริกคืนของเขาถูกที่ถูกเวลาจังหวะดาวินได้บอลสวนกลับพาเข้าไปยิงติดเซฟราเดกี้บอลกระชอกมาเข้าทางดิอาซซ้ำไม่เหลือ สี่ต่อศูนย์ หรือจะได้บทบาทหน้าปลอมซะแล้วนี่คือเกมที่ตัดสินผลในครึ่งหลังอีกครั้งของหงแดงแม้อึดอัดครึ่งแรกแต่เด็กหงไม่เพลี่ยงพล้ำให้ส่วนเลเวอร์พอใช้พลัง press ไปเยอะครึ่งหลังแผ่วหงแดงคุมเกมค่อยๆนวดแถมยิงสองลูกในสองนาทีที่เหลือคือโบนัสผลงานในแชมเปี้ยนลีกสี่นัดชนะรวดสิบสองแต้มเต็ม เดฟอคอปรายงานว่าอาร์เนอร์หวังว่าเขาจะร่วมงานกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่อไปผมหวังว่าเขาจะทำผลงานได้แบบนี้ต่อไปได้จนจบฤดูกาลและบางทีอาจจะนานกว่านั้นด้วยแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับเขาและสโมสรลิเวอร์พูลที่จะหาทางออกเกี่ยวกับอนาคตของเขาผมหวังว่าเขาจะได้เพลิดเพลินไปกับความรู้สึกนั้นการทำประตูที่สนามแอนฟิลด์ได้อีกหลายๆครั้งโดยเฉพาะถ้าผมยังอยู่ที่นี่แต่ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วผมก็ยังหวังว่าเขาจะทำแบบนี้ได้อีกหลายๆครั้งในอนาคตข้างหน้านี้ตอนนี้ไม่มีเหตุผลใดที่จะคิดว่าระดับของเขาจะลดลงไปเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นเมื่อดูจากอายุของเขาหรือสิ่งที่คุณเห็นเมื่อเขาลงเล่นผมไม่รู้จะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้ดีที่สุดได้ยังไงและผมเองก็ไม่สามารถบอกคุณได้ว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรสิ่งที่ผมสามารถบอกคุณได้ก็คือโมยังคงอยู่ในระดับที่ดีมากในเวลานี้และเขายังสามารถทำได้เหมือนกับที่เมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดทำในแง่ของผลกระทบที่เขาสร้างขึ้นและแม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้นก็ตาม สื่อกระทิงชี้บาร์เซโลนาร่วมวงชิงตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังหมดสัญญาลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาพร้อมเดินหน้าเพื่อคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงลิเวอร์พูลจากฝูงพรีเมียร์ลีกมาเสริมทัพหากเขาตัดสินใจที่จะย้ายออกจากทีมหลังหมดสัญญาในฤดูกาลนี้จากรายงานของสปอร์ตสื่อดังของฝั่งสเปนบาร์ซ่ามองว่าการได้ตัวดาวยิงชาวอียิปต์ในสถานะแข้งฟรีเอเย่นต์นั้นเหมาะสมกับสถานการณ์การเงินที่ยังคงดึงตัวของพวกเขาเป็นอย่างมากในขณะที่นักเตะก็ยังสามารถเล่นในระดับสูงได้อีกหลายปีอย่างไรก็ตามทีมอซูกราน่าจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายจากข้อเสนอมหาศาลจากซาอุดิอาระเบียที่พร้อมยื่นให้ซาลาห์พิจารณาเช่นกันแต่อีกปัจจัยที่อาจสร้างความกังวลให้พวกเขาก็คือการปรับแผนการเล่นเพื่อให้ดาวยิงหงแดงเล่นร่วมกับลามินยามาลดาวรุ่งฝีเท้าจัดจ้านได้ซึ่งต่างถนัดตำแหน่งปีกขวาด้วยกันทั้งคู่ สำหรับบาร์เซโลนาการเสริมทัพในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่จะได้นักเตะระดับโลกมาสร้างผลงานในสโมสร การเข้าร่วมชิงตัวกองหน้าวัย สามสิบสอง ปี ถือเป็นการสร้างความแข็งแกร่ง เพื่อเตรียมรับมือกับการแข่งขันในลาลิกาและการแข่งขันระดับสโมสรยุโรปในอนาคต อย่างไรก็ตามขณะที่บาร์ซ่าตั้งความหวังว่าซาลาห์จะพร้อมพิจารณาความท้าทายใหม่ในสเปน แต่ทางลิเวอร์พูลต้นสังกัดปัจจุบันก็ยังคงหาทา